ฮัลโหล ดึงสติกันหน่อยนะคะ แล้วเตรียมตัวโยก ใครกันคือพวกที่ทำตัวเป็นฟอสซิลน่าเบื่อที่เอาแต่นอนตอนนี้ แล้วถึงเวลามาต้อนรับกัปตัน Regulus ที่น่าเคารพกันอยู่แล้ว นี่เป็นประสบการณ์การผจญภัยของฉันที่คุณควรรู้ก่อนออกเดินทาง เริ่มด้วยพายุลูกหนึ่งที่พัดเอาเพลง Rock and Roll ไป แล้วดันเอาเพลงแจ๊สในปี 1929 มาให้เราแทนเยนี่เวอร์เซนเป็นคนดีสุดๆแถมช่วยชีวิตฉันไว้เธอขอร้องให้ฉันเข้าร่วมกับสถาบัน คงหวังให้ฉันทำงานกับพวกคนแปลกๆพวกนี้ได้ ส่วนเยนี่โซเนโตผู้ช่วยคุณเวอร์ตินเขาล่ะ ดื้อดึงหัวแข็งยังกับคนแก่หัวโบราณใครจะรู้ว่าเธอเป็นคนอิตาลีถ้าไม่ดูภาษามือเธอ มาดูอะไรน่ารักน่ารักกันบ้าง คุณหนูผู้ร่ำรวยโซทาบี้เธอในระดับหัวหน้าของ <coughs> เป็นเพื่อนที่ดีมากๆตลอดกาล ต่อมาคุณดูริส รูปทรงสง่ากริยาสูงส่ง ดวงตาสีเขียวของเธอน่ะสวยมาก แต่แค่ดูก็รู้แล้วว่าเรื่องเยอะ แล้วก็ X คนแปลกหน้าที่ยิ้มแย้มเสมอ ของเล่นใหม่ๆของเขาเต็มไปหมด แต่น่าเศร้าที่ห่างไกลจากคำว่ามีประโยชน์นะ ส่วนคนต่อไป <gasps> ข่าวร้าย พวกโคตรของโคตรเลวร้าย ที่ทำแผ่นเสียงของฉันเจ๊งไปมากมาย แต่ไม่ต้องห่วง กัปตัน Regulus อันชาญฉลาดจะหาคอลเลกชันดีๆให้คุณได้เสมอ เอาล่ะ เตรียมหูให้พร้อมนะ
This is my world, I make the rules. I rock my way, no ship of fools. I am your captain, understand. You'll always be my number one man. When you're the captain.
เพลงร็อกวิทยุกับ Dr. Pepper เข้ากันสุดๆ ไม่มีอะไร ฉันหมายถึงไม่มีอะไรมาหยุดวันของฉันกับ Rock and Roll ได้
ขอค้านเล็กน้อยครับ จะดีมากถ้าไม่มานั่งพูดอยู่ในห้องนอนของผมครับ